สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องสระเอะมีตัวสะกดค่ะ
สระเอะนะคะ เป็นสระเสียงสั้นค่ะ ประกอบด้วยสระเออยู่ข้างหน้า และสระอะอยู่ข้างหลังค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีตัวสะกดนะคะ สระเอะจะเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คู้บนพยัญชนะต้นทันทีค่ะ
ว้าว
เรามาเรียนรู้คำแรกกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ เด็กค่ะ ดอ เอะ กอ เด็กค่ะ คำที่สองนะคะ คำว่า ลอ เอะ บอ เล็บค่ะ เล็บค่ะ สามค่ะ เป็ด ปอ เอะ ดอ เป็ด ขอ เอะ มอ เข็ม ขอ เอะ มอ เข็มค่ะ คำที่ห้าค่ะ ลอ เอะ งอ เล็ง ลอ เอะ งอ เล็ง คำที่หกค่ะ ยอ เอะ นอ เย็น ยอ เอะ นอ เย็น คำต่อมาค่ะ หอ เอะ ดอ เห็ด หอ เอะ ดอ เห็ด และคำสุดท้ายค่ะ ขอ เอะ นอ เข็นค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ
ฝึกอ่านคำสระเอะมีตัวสะกด เด็กเล็ก ตัดเล็บ ลูกเป็ด ชาเย็น ดอกเห็ด เข็นรถ เล็งเป้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในช่องครูนวลชวนรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ